สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรายงานระบบสารสนเทศสำหรับการจัดการ เรื่องโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ดิฉัน นางสาวจริยาพรถาวร รหัสนักศึกษา 64409014005 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพจน์แช่มช้อย รหัสนักศึกษา 64409014405 นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ห้อง 4 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐพร ปูศรี รหัสประจำตัวนักศึกษา 64409014111 ค่ะ
ดิฉันนางสาววาทินี อินใหญ่ รหัสนักศึกษา 6440901432
กระผมนายรัชตะพิบูล เทียมโคกกรวด รหัสนักศึกษา 644090145 2
ดิฉัน นางสาวสุธิดา ชัยเสน รหัสนักศึกษา 644090143 7
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรดานวลทองหลาง รหัสนักศึกษา 644090142 5 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดากาลเกต รหัสนักศึกษา 644090144 3
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกฤษณา สักกะโทก รหัสนักศึกษา 644090140 1 ค่ะ
ประวัติของโรงพยาบาลเทพรัตน์ โรงพยาบาลเทพรัตน์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานชื่อโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2555 ซึ่งเดิมโรงพยาบาลนี้ถูกเรียกว่าโรงพยาบาลมหาราช 2 เปิดทำการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2550 ด้วยความร่วมมือของโรงพยาบาลมหาราช และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ แต่เนื่องด้วยพื้นที่ที่มีจำกัดของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ จึงได้มีการพิจารณาปรับเปลี่ยนให้จากพื้นที่เดิมมาใช้ในส่วนของศูนย์จิตบำบัดสังคมของโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมานครินทร์ และในปัจจุบันโรงพยาบาลเทพรัตน์ได้เปิดให้บริการรักษาพยาบาล และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยภายในพื้นที่ ตลอดจนได้มีการอนุมัติโรงพยาบาลให้เป็นโรงพยาบาลชุมชน และพัฒนาเป็นโรงพยาบาลทั่วไป
ความเป็นมาของโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ปัจจุบันการบริหารจัดการภายในของโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาแบ่งเป็น ระบบรักษาพยาบาลและระบบสนับสนุนบริการ ระบบรักษาพยาบาลมุ่งให้ความสำคัญของการพัฒนาโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลทั่วไป ระดับ M1 มีศักยภาพการดูแลผู้ป่วยในสาขาสูตินรีเวชกรรม ศัลยกรรม อายุรกรรม กุมารเวชกรรม และศัลยกรรมกระดูกตาม Service Plan และข้อตกลงร่วมกันของ NOTE ส่วนระบบสนับสนุนบริการ บริหารจัดการเพื่อลดช่องว่างต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อระบบรักษาพยาบาลและการบริหารจัดการตามระเบียบของทางราชการ ตามมติของคณะกรรมการการบริหารโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ได้ร่วมวางแผนจัดการระบบให้รวดเร็ว ถูกต้อง เป็นรูปธรรม และสื่อถึงการอำนวยความสะดวกของระบบที่คล่องตัว และการพัฒนาและขยายบริการขึ้นเรื่อยๆ ด้วยการสนับสนุนอย่างเต็มที่ของผู้นำชุมชนตำบลโคกกรวด โดยปัจจุบันได้ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นอย่างดี โดยดูจากสถิติการบริหารที่มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมมีผู้ป่วยประมาณ 20 คนต่อวัน ในปัจจุบันเฉลี่ยประมาณวันละ 200-300 คนต่อวัน สำหรับผู้ป่วยในเปิดให้บริการเต็มศักยภาพภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2556 นี้ ซึ่งน่าจะช่วยแบ่งเบาความแออัดของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา สมดั่งนโยบายของจังหวัดนครราชสีมา และกระทรวงสาธารณสุขที่ตั้งไว้
โครงสร้างหน่วยงานโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา แบ่งเป็นกลุ่มหลักๆ เช่น กลุ่มที่ 1 กลุ่มภารกิจด้านอำนวย เช่น กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป กลุ่มงานการเงินและบัญชี กลุ่มงานพัสดุและบำรุงรักษา กลุ่มที่ 2 กลุ่มภารกิจด้านพัฒนาและบริการสนับสนุนบริการสุขภาพ เช่น กลุ่มงานยุทธศาสตร์บริการ ศูนย์พัฒนาคุณภาพ กลุ่มที่ 3 กลุ่มภารกิจด้านบริหารปฐมภูมิ กลุ่มงานเวชกรรมสังคม กลุ่มงานอาชีวเวชกรรมและควบคุมโรค กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มภารกิจด้านทรัพยากรบุคคล เช่น กลุ่มงานบริหารทรัพยากรบุคคล กลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรบุคคล กลุ่มที่ 5 กลุ่มภารกิจด้านทุติยภูมิและตติยภูมิ เช่น กลุ่มงานสูตินารีเวช กลุ่มงานอายุรกรรม กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยศัลยกรรมและออร์โธปิดิก กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยสูตินารีเวช กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยกุมารเวช กลุ่มงานพยาบาลศัลยกรรม กลุ่มงานกุมารเวชกรรม กลุ่มงานศัลยกรรมออร์โธปิดิก กลุ่มงานสตอสนาสิก กลุ่มงานสุขภาพจิตและจิตเวช กลุ่มงานเวชกรรมฟื้นฟู กลุ่มงานเภสัชกรรม กลุ่มงานทันตกรรม กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ และกลุ่มงานรังสีวิทยา กลุ่มที่ 6 กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาล เช่น กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยนอก กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยหนัก กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยคลอด กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยผ่าตัด กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยวิสัญชี กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยอายุรกรรม กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยศัลยกรรมและออร์โธปิดิก กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยสูตินารีเวช กลุ่มงานพยาบาลผู้ป่วยกุมารเวช กลุ่มงานพยาบาลด้านการควบคุมและการป้องกันการติดเชื้อ กลุ่มงานพยาบาลตรวจรักษาพิเศษ กลุ่มงานและกลุ่มงานพยาบาล กลุ่มที่ 7 กลุ่มภารกิจด้านประกันสุขภาพ เช่น กลุ่มงานประกันสุขภาพ และกลุ่มสารสนเทศทางการแพทย์ กลุ่มที่ 7 กลุ่มภารกิจด้านประกันสุขภาพ เช่น กลุ่มงานประกันสุขภาพ และกลุ่มสารสนเทศทางการแพทย์
วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลตติยภูมิ ต้นแบบที่เชื่อมโยงระบบบริการทุกระดับ ค่านิยม ทีม Smile Smart and Mob พันธกิจ พัฒนาระบบบริการให้เต็มศักยภาพทุกสาขา เพื่อเป็นโรงพยาบาลด่านหน้าของจังหวัดนครราชสีมา เชื่อมโยงระบบบริการสุขภาพทุกระดับ โดยมีการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อประชาชนมีสุขภาพที่ดี พัฒนาสู่ระบบโรงพยาบาลคุณธรรม ประชากรในพื้นที่ที่รับผิดชอบ โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา รับผิดชอบในเขตพื้นที่ตำบลโคกกรวด 15 หมู่บ้าน และประชากรในเขต GIS ของอำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนิน อำเภอด่านขุนทด อำเภอขามทะเลสอ นอกจากนี้ยังรับผิดชอบหมู่บ้านใกล้เคียง และประชากรบางส่วนในเขตตำบลสุรนารี และเป็นเครือข่ายการส่งต่อผู้ป่วย PCU ใกล้เคียง แบ่งเป็น 1. ระดับจังหวัด บริการรักษาพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคและฟื้นฟู แก่ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา 2. ระดับอำเภอ รักษาส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันและฟื้นฟูแก่ประชาชน ในเขตอำเภอเมือง และเครือข่าย 3. ระดับตำบล รักษาพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคและฟื้นฟูสภาพ แก่ประชาชนในอำเภอโคกกรวด 15 ชุมชน 4. ชุมชนหรือกลุ่มผู้รับบริการที่เป็นเป้าหมาย กลุ่มผู้รับบริการที่ได้รับสิทธิการรักษาพยาบาล เช่น ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ประกันสังคม ประกันสุขภาพถ้วนหน้า และสิทธิการรักษาอื่น ๆ
โปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปี 1. โปรแกรมตรวจสุขภาพประจำปี 2. โปรแกรมตรวจสุขภาพข้าราชการ 3. โปรแกรมตรวจสุขภาพก่อนแต่งงาน 2. เป็นการตรวจสอบการทำงานของอวัยวะต่างๆ ในร่างกายของเรา เพื่อหาความเสี่ยงหรือความผิดปกติ ที่ซ่อนอยู่ หากตรวจพบก็สามารถวางแผนรักษาได้ทันทีก่อนความผิดปกติเหล่านั้นจะนำไปสู่โรคร้ายแรงในอนาคต เพราะบางโรคแสดงอาการก็ต่อเมื่อเจ็บป่วยในระยะสุดท้ายที่ไม่สามารถรักษาให้หายได้แล้ว ข้อดีของการตรวจสุขภาพประจำปี 1. การตรวจสุขภาพประจำปี ช่วยให้ตรวจพบโรคต่างๆ ตั้งแต่ยังไม่แสดงอาการ สามารถเข้ารับการรักษาได้ทันท่วงที 2. ช่วยป้องกันไม่ให้โรคลุกลามเกิดการภาวะแทรกซ้อนรุนแรง 3.
ถ้าตรวจพบภาวะเสี่ยงที่จะเกิดโรค แพทย์สามารถแนะนำวิธีป้องกันให้ห่างไกลจากโรคได้ 4. ช่วยคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อสุขภาพ อย่างการบริโภคอาหารรสจัดหรือไขมันสูงเป็นประจำ การสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย ทานอาหารไม่เป็นเวลา หรือดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ เพื่อลดการเกิดโรคต่างๆในอนาคต 5. ช่วยลดอัตราการเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิต การตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้คุณอุ่นใจและห่างไกลจากโรคต่างๆที่จะเข้ามาในอนาคตได้
จุดเด่นของโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา ประกาศความสำเร็จ รับโล่ และใบรับรอง และติดอันดับ 3 ของโรงพยาบาลที่ได้รับความพึงพอใจ จากผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน จากกระทรวงสาธารณสุข พร้อมมั่นใจบริการสู่การแพทย์ในระดับสากล หัวข้อที่ 1 นะคะ ศึกษารูปแบบการดำเนินการ โดยประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการของโรงพยาบาลเทพรัตน์ 1. ด้านการส่งเสริม ป้องกัน ควบคุมโรค ภัยสุขภาพ และคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ 2. ด้านการพัฒนาและส่งเสริมการจัดระบบบริการสุขภาพทุกระดับให้มีคุณภาพ 3. ด้านการพัฒนาบุคลากรให้มีประสิทธิภาพในการบริการเป็นเลิศ 4. ด้านการพัฒนาบริหารจัดการด้านการแพทย์และสาธารณสุขอย่างมีธรรมาภิบาล ระบบสารสนเทศในโรงพยาบาล เป็นการนำระบบสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ มาประยุกต์ใช้กิจการต่างๆ ของโรงพยาบาลประกอบด้วย ระบบสารสนเทศ 2 ชนิด 1. ระบบสารสนเทศทางคลินิก 2. ระบบโรงพยาบาล ระบบ Hospital Information System หรือระบบสารสนเทศของโรงพยาบาล เป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศไอทีเข้ามาใช้เป็นเครื่องมือจัดฐานข้อมูลเพื่อให้แพทย์พยาบาลสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วย เพื่อวางแผนการรักษา ประเมินรูปแบบการดูแลได้อย่างรวดเร็ว หัวข้อที่ 3 เพื่อศึกษาผลกระทบของการนำระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการประยุกต์ใช้ในโรงพยาบาลเทพรัตน์ 1. โดยมีการพัฒนาตนเองสู่การเป็นพยาบาลสารสนเทศ 2. สามารถนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ให้บริการแก่ผู้ป่วยได้อย่างเหมาะสม 3. เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการบริการด้านสุขภาพมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยสูงสุด
ความหมายและความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านสุขภาพ เทคโนโลยีสารสนเทศด้านสุขภาพนะคะ หมายถึงเครื่องมือและบริการทุกชนิดที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT ในการดูแลสุขภาพที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ป่วยและผู้ให้บริการ รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ครอบคลุมถึงการรับส่งข้อมูลสุขภาพระหว่างหน่วยงานค่ะ ความสำคัญของเทคโนโลยีสารสนเทศด้านสุขภาพนะคะ มีอยู่ 3 ประเด็นคือ 1. ประเด็นด้านประโยชน์ต่อระบบบริการสุขภาพ 2. ประเด็นด้านประโยชน์ต่อผู้ป่วย โดยที่ผู้ป่วยได้รับ 3. ประเด็นด้านประโยชน์ต่อบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ แนวโน้มการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศทางการพยาบาลนะคะ ตัวอย่างเช่น การใช้เทคโนโลยี Google Hangout ค่ะ เพื่อการรักษาผ่านระบบทางไกล กระแสการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีในสังคมโลกนะคะ ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ และความก้าวหน้าของเทคโนโลยีค่ะ การนำเอา Google Hangout มาใช้ในการรักษาระบบทางไกล เพื่อเพิ่มอัตราการมีชีวิตรอด และเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนที่อยู่ห่างไกลค่ะ ที่ขาดแคลนแพทย์ และขาดแคลนพยาบาลที่เชี่ยวชาญ และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ต้องออกแบบระบบให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น สะดวกสบายต่อผู้ใช้บริการค่ะ
ความเป็นไปได้ในการนำการรักษาผ่านระบบทางไกลมาใช้ สำหรับการนำเสนอการรักษาผ่านระบบทางไกลมาใช้ดูแลสุขภาพของประชาชนในประเทศไทย จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพ และเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งปัจจุบันพบว่าอาจมีอุปสรรคหลายประการที่ทำให้ยังไม่สามารถนำมาใช้ได้อย่างครอบคลุมทุกพื้นที่ในปัจจุบันได้ เนื่องด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่พอเพียง เช่น การขาดแคลนบุคลากรทางด้านการแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ ไม่มีการสนับสนุนด้านงบประมาณจากรัฐบาล และการขาดแคลนเทคโนโลยีใช้ในการดูแลสุขภาพประชาชน ปัจจุบัน กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายพัฒนาระบบการเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูล เช่น ข้อมูลสิทธิตามระบบประกันสุขภาพ ข้อมูลระบบการเงินการคลัง ข้อมูลรายงานต่างๆทางด้านสาธารณสุข เพื่อการบริหารจัดการระบบการประชุมแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ระบบโทรศัพท์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ให้ความรู้ด้านสาธารณสุขแก่ประชาชน การศึกษาแพทย์ทางไกล ประโยชน์ของการใช้งานระบบสารสนเทศโรงพยาบาลหรือระบบ HIS ระบบสารสนเทศโรงพยาบาลหรือระบบ HIS เป็นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาเป็นเครื่องมือในการจัดการฐานข้อมูลขนาดใหญ่เพื่อให้แพทย์ พยาบาลหรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องสามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพและผู้ป่วยทั้ง จากฐานข้อมูลในโรงพยาบาลหรือ จากสถานบริการสุขภาพอื่นๆ เทคโนโลยีทางการแพทย์ เทคโนโลยีทางการแพทย์คือวิทยาการอันก้าวล้ำ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการนำเอาวิทยาศาสตร์มาผสมผสานพร้อม ประยุกต์ใช้ได้อย่าง ยั่งยืน โดยมีจุดประสงค์อันก่อให้เกิดประโยชน์ทางด้านการแพทย์ เช่น การตรวจ การรักษาพยาบาล ตลอดจนการป้องกันโรค ด้วยวิธีต่างๆ ทำให้การพัฒนาทางเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะทางด้านการแพทย์ ซึ่งมีผลต่อการรักษาพยาบาล รวมทั้งช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึง และครอบคลุมยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ
เป้าหมายของการใช้ระบบสารสนเทศนะคะ มี 3 ด้านคือ 1. ด้านการดูแลผู้ป่วย จำนวนวันนอนนานได้แก่โรค COPD นำมาทำเป็นโครงการให้สุขศึกษาคำแนะนำเฉพาะบุคคล เภสัชสอนเรื่องการพ่นยา แพทย์สอนแนะนำการปฏิบัติตัวแต่ผลการประเมินยังคงมีวันนอนนานอยู่ กำลังวางแผนพบ ญาติผู้ป่วย COPD เพิ่มการดูแลผู้ป่วย COPD โดยการปรับแนวทางการรักษาโดยเพิ่มการใช้ยา เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำใน 48 ชั่วโมง เพิ่มการใช้ยา เพื่อลดการอักเสบในปอด เพิ่มวิธีการเสริมสร้างสมรรถภาพของปอดโดยนักกายภาพ ดูแลสอนและบริหารปอดและออกกำลังกายปอดโดยใช้เครื่องมือ ติดตามเยี่ยมบ้านเพื่อดูสภาพแวดล้อม ซึ่งพบสมาชิกในบ้านสูบบุหรี่ ก็ได้แนะนำให้ผู้ป่วยและสมาชิกหลีกเลี่ยงอย่างเหมาะสม วันนอนนานเฉลี่ยโรค COPD ลดลงจาก 7.65 เหลือ 5.08 ในปี 2548 และในปี 2550 ไม่อยู่ใน 5 อันดับของโรควันนอนนานเฉลี่ยของโรงพยาบาล 2. ด้านการพัฒนาคุณภาพ ข้อมูลการส่งต่อในแต่ละเดือนทำให้ทราบว่าได้ข้อมูลตอบกลับไม่ถึง50%จึงทำให้มีการจัดศูนย์การส่งต่อขึ้นไปในโรงพยาบาลรับผิดชอบโดยพยาบาลวิชาชีพมีหน้าที่ติดตามผู้ป่วยที่ส่งไปรักษาต่อโรงพยาบาลศูนย์ แล้วติดตามผลการรักษาและโอกาสพัฒนาที่พบและแจ้งแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ปรับปรุง ข้อมูลผู้พิการในชุมชนทำให้งานกายภาพเขียนโครงการส่งถึงสปสช.เพื่อของบสนับสนุนในการฟื้นฟูสุขภาพผู้พิการในอำเภอโป่งน้ำร้อนและได้รับการสนับสนุนงบประมาณมา ข้อมูลการระบาดของโรคไข้เลือดออกนอกฤดูฝนทำให้งานบริการสุขภาพชุมชนต้องรีบควบคุมโรคเชิงรุกได้แก่พ่นหมอกควันหยอดทราย ข้อมูลการรับบริจาคที่แผนกผู้ป่วยนอกทำให้มีการปรับเวลาการตรวจผู้ป่วยประจำวันของแพทย์ให้เร็วขึ้นคือ 8:30 น.ก่อน 1 คน และจะได้ออกตรวจผู้ป่วยนอกได้เร็วขึ้นปรับเวลาการออกตรวจศูนย์ 3. นะคะ ด้านการบริหาร ข้อมูลอัตราการติดเชื้อในมดลูกทำให้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการตรวจภายในจนอัตราการติดเชื้อลดลง ข้อมูลการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะทำให้มีการปรับวิธีการสวนปัสสาวะลดลงระยะเวลาการคาสายสวนจนทำให้การติดเชื้อลดลง ข้อมูลภาวะตกเลือดหลังคลอดทำให้มีการทำ CPG จนการตกเลือดหลังคลอดลดลง ข้อมูลการเกิดภาวะไฮโปไกลซีเมียในเด็กแรกเกิดทำให้มีการ CPG สามารถลดอัตราการเกิดได้ ข้อมูลการไม่สมัครใจอยู่หนีกลับทำให้มีการปรับเรื่องการให้คำอธิบายและการหาวิธีการช่วยให้ผู้ป่วยสะดวกเช่น กรณีต้องอยู่โรงพยาบาลเพียงเพราะต้องรอฉีดยา ก็จัดยาให้ผู้ป่วยนำไปฉีดที่สถานีอนามัยเป็นต้น ข้อมูลความคลี่คลายทางยาผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในทำให้มีการปรับงดใช้การ์ดยาในผู้ป่วยใน ปรับรายการยาที่อันตรายทำสัญลักษณ์ ให้สังเกตง่าย แยกเก็บยาอันตรายไว้ต่างหาก เปลี่ยนใบออเดอร์ของแพทย์เป็นแบบก๊อปปี้ในตัวแล้วฉีกใบก๊อปปี้ส่งให้เภสัชกรจัดยา ให้เภสัชกรเห็นลายมือแพทย์ด้วยตัวเอง